สวัสดีแฟนๆมิสเตอร์เอ็กทีเด็ดตัวพ่อนะครับ ตัวเดียวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับ ผมไปดูที่ศึกเฟเรนวารอสพบกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับเฟเรนวารอสเนี่ยในเกมลีกฮังการีนะครับเปิดมา สอง นัดเนี่ยชนะรวด ขณะที่ทางด้านแชมร็อกโรเวอร์เองเนี่ยตกมาจากแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ แต่ตกในรอบที่ ต่ำกว่าทางด้านเฟเรนวารอสนะครับทำให้ในยูโรปาลีกเนี่ยแชมร็อกเล่นไปแล้วนัดหนึ่งนะครับ และก็ผ่านทางด้านสกูปปี้มาได้ ผมยังดูว่าเฟเรนวารอสเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในถิ่นใช้ได้ และก็เก็บบอลเนี่ยค่อนข้างเก่งกว่าแชมร็อก นัดนี้ยังน่าจะคว้าชัยไปได้ คู่นี้ผมให้ต่อไปที่ เฟเรนวารอสครับ และถ้าใครอยากพูดคุยกับผมหรืออยากได้ฟุตบอลมากกว่านี้ ไปติดตามผมได้ใน วี ไอ พี